สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำมันต้มขิงกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็เอามันไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกค่ะ ก็ใช้ที่ปอกแบบนี้นะคะ ขูดเปลือกออกมาค่ะ ตรงปลายปลายเขาด้วยค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปปอกเปลือกเขาให้หมดก่อนนะคะ เราก็ปอกเปลือกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่น มันกันเลยค่ะ หั่นตามที่เราชอบเลยนะคะ เราจะหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเขาจะได้สุกง่ายๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเขามาแช่ในน้ำเกลือค่ะ เพราะว่าเขามียางนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหั่นจนหมดก่อนค่ะ ต่อไปเราก็มาหั่นขิงกันนะคะ ขิงนะคะเราก็ หักเขา ทุกส่วนเลยนะคะ หักหักออกมาค่ะ แล้วก็ล้างน้ำนะคะ ดินเขาจะได้ออกง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หั่นเลยค่ะ หั่นเป็นแว่นๆค่ะ เราจะไม่ปอกเปลือกเลยนะคะ เดี๋ยวไปหั่นต่อให้เสร็จก่อนค่ะ สำหรับมันนะคะ ระหว่างที่เราหั่นขิงนะคะ เราก็ได้แช่มันนะคะ มันนี่นะคะเราควรจะแช่ในน้ำเกลือนะคะ อย่างน้อย สักประมาณสิบห้านาทีอะค่ะ แล้วเราก็จะไปเทน้ำออกค่ะ เราก็ต้มน้ำเปล่ามานะคะ จนเขาร้อนแล้วค่ะ แล้วก็เดือดนิดหน่อยนะคะ เราก็ไม่ต้องให้เขาเดือดมากก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ขิงลงไปค่ะ แล้วก็มันค่ะ มันที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะต้มเขานะคะ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราต้มเขามาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะ ว่าเขาสุกหรือยังค่ะ วิธีเช็คนะคะ ก็ตักเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ส้อมจิ้มค่ะ เนี่ยค่ะ จิ้มจนสุดเลยนะคะ จิ้มได้จนสุดเลยค่ะ ก็เขาก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เรา เราจะทำไม่หวานมากนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปตอนที่มันยังไม่สุกนะคะ น้ำตาลจะไปทำให้มันนะคะ ตึงตัวนะคะ แล้วมันเขาจะสุกยากค่ะ ค่ะสำหรับมันต้มขิงของเรานะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ